เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษตอนที่3อนุสนิยาโกรธปากคอสั่นงั้นเจ้านี่อย่างฉันจะเล่นตามกติกาบ้างอย่ามาหาว่าโหดก็แล้วกันอนุสนิยาวางสายโอ๊ยแล้วจะช่วยคุณพ่อได้ยังไงเนี้ย อนุสนิยากลุ้มใจและเจ็บใจมากที่พยายามช่วยพ่อไม่สำเร็จแถมถูกลูกนี้อย่างสัตวัฒน์สั่งสอนเช้าวันใหม่ในห้องนันทพลสัตวัฒน์อ่านแฟ้มตรวจเช็คอาการนันทพลนันทพละมองสัตวัฒน์อย่างจับสังเกตสัตวัฒน์พูดกับนันทพลน้ำเสียงปกติระดับโพแทสเซียมลดลงแล้วนะครับไม่ทราบว่าเข้าห้องน้ำได้ปกติไหมครับ นันทพลบยักหน้าแต่คงอีกหลายวันสินะกว่าผมกลับบ้านได้สัตวัฒน์ให้กำลังใจอีกไม่นานครับนันทพลตัดสินใจพูดลูกสาวผมคงกดดันหมอมากใช่ไหมเป็นธรรมดาของญาติผู้ป่วยครับไม่ใช่เรื่องป่วยของผม สัตวัฒน์สัชงะตอนนี้หมอกับคุณสาวรสคงเครียดมากสัตวัฒน์อึ้งคุณนันทพลถึงผมจะนอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้แปลว่าผมจะไม่รู้อะไรเสียดายที่ศูนย์การแพทย์นั่นสร้างไม่สำเร็จ ผมกับคุณวัลลภพ่อของหมอก็รู้จักกันดีถ้าพ่อของหมอยังอยู่ทุกอย่างคงไม่เป็นแบบนี้แต่หมอไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ผมจะหาทางคุยกับยายนุสอเองอย่าเลยครับผมรับปากลูกสาวท่านแล้วว่าจะหาเงินมาคืน ผมต้องทำตามที่พูดแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหมอไม่ได้เป็นคนก่อยังไงผมก็ต้องรับผิดชอบครับนันทพโลงมองท่าทีจริงจังของสัตวัฒน์ด้วยความรู้สึกประทับใจสัตวัฒน์นั่งอยู่กับประภาในร้านกาแฟ ประภาดันเอกสารบนโต๊ะไปตรงหน้าสัตวัฒน์คุณนุสอให้ทนายร่างหนังสือสัญญาว่าจะใช้หนี้ขึ้นมาใหม่เพราะต้องการความมั่นใจว่าคุณจะไม่เบี้ยวว่าทุกอย่างจะไม่มีปัญหาคุณหมอช่วยเซ็นชื่อให้ ประภาหยิบเอกสารออกจากซองมาพลิกพลิกยื่นให้ตรงนี้กับตรงนี้ค่ะสัตวัฒน์หยิบเอกสารขึ้นมาดูผมยังเซ็นตอนนี้ไม่ได้ต้องขออ่านก่อนประภาชะงักมองสัตวัฒน์เริ่มรู้สึกถึงลางไม่ดีบางอย่าง อนุสนิยาฟังประภารายงานผลสีหน้าเรียบเฉยประภาซีดสนิทกลัวโดนด่าสุดๆประภาอธิบายเหตุผลตามที่คุณนุสสั่งทุกอย่างแต่ยังไงคุณหมอก็ไม่เซ็นบอกแต่ว่าขออ่านก่อนขออ่านก่อนประภาก็ไม่รู้จะทำไง ประภาก้มหน้าเตรียมรับชะตากรรมเต็มที่แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นประภาค่อยๆเหลือบตามองค์อนุสนิยาหวาดหวาดเห็นอนุสนิยายังนิ่งสีหน้าเฉยมากประภาทำตาปริบๆแปลกใจเสียงกริ่งบ้านสัตวัตดังขึ้นรัวรัวรัว จันวิ่งหน้าตั้งมาเปิดประตูเห็นทนายและลูกน้องสองคนยืนอยู่บ้านคุณสาวรสใช่หรือเปล่าใช่ทนายกยักหน้ากับลูกน้องเดินพรวดเข้าบ้านไปเลยจันตกใจไว้อะไรกันนี่คุณจันวิ่งตาม สาวรสกำลังทำความสะอาดเครื่องเพชรโดยมีชมวงจ้องตาเป็นมันถ้าเกิดเจ้าหนี้คุณนายรู้ว่าคุณนายยังมีสมบัติเก็บไว้เขาไม่พอใจแน่ถ้าแกไม่พูดฉันไม่พูดเขาจะรู้ได้ไง ทันใดนั้นทนายกับลูกน้องเดินพรวดพรวดเข้ามาสวรสกับชมวงหันไปมองด้วยความตกใจมือสวรสยังถือสร้อยเพชรไว้ในมือถ่ายรูปทั้งนอกบ้านในบ้านให้ครบทุกมุมเจอของมีค่าตรงไหนก็ถ่ายรูปเก็บไว้ให้หมด ลูกน้องทนายแยกกันไปถ่ายรูปสาวรสมวงมากมากมากระหว่างนั้นจันวิ่งตามมาติดติดทำอะไรไม่ถูกสาววัดสรีบลุกขึ้นยืนนางจันปล่อยให้คนบุกรุกเข้าบ้านฉันได้ไงเฮจันรีบเถียงไม่ได้ปล่อย แต่ห้ามไม่ทันต่างหากค่ะสาววัดสหันไปโวยใส่หยุด พวกแกเป็นใครเฮคุณสาวรสใช่ไหมครับสาวรสชะงักกึกทนายยื่นนำบัตรผมเป็นตัวแทนของคาซ่าสตูดิโอมาประเมินราคาบ้านและทรัพย์สินที่คุณจำนองไว้คงใช้เวลาไม่มากขอความร่วมมือด้วยนะครับ ทนายพูดจบก็ดึงสร้อยเพชรจากมือสาวรสไปถ่ายรูปแชะแชะแชะสาวรสอ้าปากค้างไม่ได้นะเธอแย่งสร้อยเพชรคืนฉันไม่ให้ประเมินอะไรทั้งนั้นออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นางจันนางชมวงมาช่วยกันหน่อย จันและชมวงได้สติคะคะคะนี่หยุดนะหยุดสวัสดิ์เสยยุดกับทนายจันกับชมวงไปแย่งกล้องลูกน้องทนายอีกสองคนชุลมุนไปทั้งบ้านทนายโวยนี่คุณปล่อยฉันบอกให้ออกไปสวัสดิ์สมองรอบๆแล้วคว้าของใกล้มือถลาเข้าไปไล่ฟาดทนายทนายร้องเฮ้ย พยายามปัดป้องสาวรสตามไล่ฟาดไม่ยั้งทนายต้องวิ่งหลบแต่แล้วสาวรสเกิดสะดุดล้มหัวเข้ากับฟาดมุมโต๊ะโอ้ยทนายตกใจหันกลับมามองจันกับชมวงร้องลั่นคุณนายสาวรสแตะหัวตัวเอง พอเอามือออกเห็นเลือดซิบซิบทีนี้ร้องโหยหวนกว่าเดิมโอ้ยเยยจันเห็นท่าไม่ดีรีบหยิบมือถือออกมากดโทรออกคุณวัดคะเกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะ ที่ฟิตเนสนันทนากำลังใช้เครื่องออกกำลังโดยมีแชปดูแลอย่างใกล้ชิดชนิดเนื้อแนบเนื้อนันทนาฟินเวอร์มากๆถ้าพี่นันออกกำลังสม่ำเสมอรับรองฟิตกว่านี้อีกผมว่าพี่น่าจะซื้อคอร์สเพิ่มนะครับ แชปขายนะพี่ซื้ออยู่แล้วแต่ว่าเอาคอร์สเดียวพอนะเพราะพี่คิดว่าพี่ฟิตมากอยู่แล้ว แชปยิ้มรู้ตัวว่ากำลังจะโดนกินแต่ยังไม่ทันที่นันทนาจะพูดอะไรต่อมือถือนันทนาดังขึ้นเสียก่อนนันทนาชะงักเสาวรสมีพลาสเตอร์ปิดหัวแวดๆใส่โทรศัพท์คุณนัน ลูกชายฉันรับปากแล้วว่าจะคืนเงิน ทำไมยังจะมายึดบ้านกันอีกจิตใจพวกคุณทำด้วยอะไรน่าเลือดเกินไปแล้ว แชปตามมายืนฟังนันทนาตกใจนิดนิดเดี๋ยวยึดบ้งยึดบ้านอะไรกันฉันไม่รู้เรื่อง อย่าทำมึน ฉันไม่ยอมถูกบีบฝ่ายเดียวแน่งานนี้ถ้าฉันเดือดร้อนคุณก็เดือดร้อนด้วยจำไว้ สวรสพูดจบตัดสายทิ้งด้วยความโมโห นันทนายังยืนอึ้งมือถือดังขึ้นอีกนันทนาดูหน้าจอแล้วชะงักยายนุชนันทนาเครียด รีบกดรับสายแล้วเดินออกไปทันทีแชปที่ตามมาแอบมองอยู่เหวอพี่นันจะไปไหนครับแล้วเรื่องซื้อคอร์สเรียกนันทนาไม่ทันได้แต่เซ็งที่ห้องอนุสนิยาคาซาสตูดิโออนุสนิยาพูดกับนันทนา น้ำเสียงจริงจังเด็ดขาดอานันต์ควรมีส่วนรับผิดชอบเรื่องนี้ทำไมเพราะอานันต์เป็นคนปล่อยกู้แต่อานันต์กลับนิ่งเฉยแล้วปล่อยให้นุสอตามแก้อยู่คนเดียวแบบนี้มันไม่ถูกค่ะก็ฉันเห็นว่าเธอเก่ง เรื่องแค่นี้น่าจะจัดการได้ งั้นนุสอทำตามวิธีของนุสออนันต์จะโวยวายทีหลังไม่ได้นะคะ นันทนาชะงักวิธีอะไร นุสอส่งคนไปตรวจสอบทรัพย์สินคุณเสาวรสแล้ว ถ้าไม่พอใช้หนี้60 ล้าน นุสคงต้องให้อนันต์รับผิดชอบส่วนต่าง จะบ้าเหรอฉันเป็นแค่คนปล่อยกู้ ไม่ใช่คนค้ำ แต่อนันต์ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ เฉพาะค่านายหน้าที่ได้ไปก็เป็นล้าน นันทนาอึ้ง ถ้านุสอต้องฟ้องคุณเสาวรสเพื่อเร่งรัดหนี้ก็ต้องส่งหลักฐานเรื่องนี้ให้ศาลด้วย แล้วเราก็คงจะมาคุยกันแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ นันทนากลืนน้ำลายเอื้อกอนุสนิยาจ้องหน้านันทนาอย่างเอาจริง หน้าออฟฟิศคาซ่าสตูดิโอ รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดสัตวรรษถอดหมวกกันน็อกออกมาลงจากรถก้าวพรวดพรวดเข้ามาสีหน้าเอาเรื่องพนักงานที่เดินอยู่แถวนั้นถึงกับหันไปมองด้วยความแปลกใจรวมทั้งใบเฟิร์นประภาวิ่งออกมา หันไปเห็นก็รีบเข้าไปหาทันทีอุ๊ย คุณหมอมาที่นี่เปลี่ยนใจยอมเซ็นสัญญาแล้วใช่ไหมคะเจ้านายคุณอยู่ไหนอยู่ที่ห้องค่ะสัตวรรษเดินพรวดเข้าไปในบริษัทคุณหมอคะประภาวิ่งตามสัตวรรษใบเฟิร์นกับพนักงานคนอื่นหันไปมองตาม ใบเฟิร์นอยากรู้อยากเห็นมากลักษณะนี้ต้องมีเรื่องกันแน่ๆนันทนาถามเสียงเครียดแล้วจะให้ฉันทำยังไงถ้าอนันต์ไม่อยากควักเนื้อตัวเองก็ต้องช่วยนุสทวงเงินของเราคืนมานันทนาอึ้งอยู่ อนุสนิยาพูดต่ออย่างใจเย็นที่จริงทนายแนะให้นุสอส่งฟ้องแต่นุสอไม่อยากให้เรื่องกระทบถึงอนันต์เราเป็นครอบครัวเดียวกันนุสออยากคุยกับอนันต์ดีๆการเรียกฉันมาพูดแบบนี้คือการคุยดีๆขู่กรรโชกกันชัดๆนุสอไม่ตั้งใจให้อนันต์รู้สึกแบบนั้นแต่นุสอต้องทำตามหน้าที่อนันต์มีทางเลือกแค่สองทางถ้าไม่ช่วยนุสอแก้ปัญหาก็ต้องยอมรับสิ่งในที่นุสอทำค่ะอนุสนิยาพูดเรียบๆนิ่งๆแต่เฉียบขาด นันทนาโกรธจนมือไม้สั่น